สวัสดีครับ คลิปนี้เฮียจะมาแชร์สูตรชาดอกมะลินมสดของร้านเฮียนะ พอดีเมื่อวานมีเพื่อนๆถามมาในแฟนเพจ และเมื่อกี้มีออเดอร์ในไลน์แมนสั่งมาพอดี เฮียจะมาทำคลิปแชร์สูตรให้ดูแบบเร็วๆนะ ไปเริ่มทำกันเลย จะใช้น้ำร้อนในตอนเริ่มต้นอยู่ที่ 100 ml ใส่แผ่นกรองใบชานะครับ
No, sir!
จากนั้นใช้ใบชา 1 ช้อนโต๊ะพูน
No, sir!
ใช้น้ำร้อน 50 ml ในการบ่มชาอีกรอบนึง ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราบ่มชาได้ดีจะสกัดน้ำชาออกมาได้เข้มและหอมมากกว่าเดิมนะ อันนี้น้ำชาเราออกมาแล้วกลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมใบมะลิออกมานำมากเลยนะครับ คิดว่าอยู่ที่ร้านพวงมาลัย สำหรับสูตรชามะลิจะใช้ครีมเหลวอยู่ที่ 50 ml นมข้นหวาน 50 ml
น้ำชาดอกมะลิที่เราสกัดได้ 100 ml
ใช้นมที่แช่เย็นจัดในการตีฟองนมนะครับ ฟองนมจะได้อยู่นาน จากนั้นก็ใส่ถุงพร้อมเสิร์ฟ การใส่ถุงกระดาษจะช่วยเก็บความเย็นนะครับ ให้ถึงมือลูกค้าแบบละลายน้อยที่สุดนะ ได้แล้วครับผมชาดอกมะลิร้าน Number36 พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวคลิปนี้เฮียต้องขอตัวไปส่งพี่ไลน์แมนก่อนนะครับ พี่ไลน์แมนมาแล้ว สวัสดีครับ
No, sir!